บัดนี้ ได้เวลาสวดมนต์สวดพรก่อนนอนกันแล้วท่านสาธุชนทั้งหลาย ตั้งใจ สวดมนต์ก่อนนอนกันเถิดให้เป็นสิริเป็นมงคลให้จิตของเราได้มีที่พัก กลางวันก็ไม่ได้พัก กลางคืนบางคนก็ไม่ได้พักเพราะเก็บเรื่องตอนกลางวันมาฝันร้าย กลางคืนก็เป็นควันกลางวันก็เป็นไฟ ครูบาอาจารย์ ผู้รู้ได้กล่าวไว้ ว่ากลางคืนก็เป็นควันนอนครุ่นคิด กลางวันก็เป็นไฟได้ลงมือทำแบบสิ่งนั้น ที่ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ลงมือทำกันไป กลางคืนก็เป็นควันกลางวันก็เป็นไฟ ร้อนทั้งกลางวันกลางคืนก็ไม่สู้จะดีเท่าไหร่นักนะโยม อาตมาเพิ่งเดินทางกลับมาจากงานศพเนี่ยลงรถแป๊บๆนี่เลยนะบรรยายทำงานศพเสร็จแล้วก็รีบกลับมานะวันนี้ได้หมวดแว่นขับรถไปส่งนะหมวดแว่นก็มองเห็นทางแค่ตาข้างเดียว อีกข้างหนึ่งก็ไม่ค่อยจะเห็นแล้วทางก็เข้าไปในป่าในดงลึก นะถนนก็ไม่สู้จะดีเท่าไหร่นะก็ต้องคลำทางกันมาอาตมาจะขับแทนก็ไม่ได้แล้วโยมพระขับรถไม่ได้นะ อ่ะถึงเรียบร้อยนั่งแล้ว บัดนี้ตั้งใจสวดมนต์กันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังเคมาเคมะสรณทิปิกคาทายโยพนามาเส พาหุงเวสรนังยันติปปะตานิวนานิจา อารามรุกขเจตยานิมนุสาพยตาชิตา มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ เนตังโคสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลย นั่นมิใช่สรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั่นแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต จตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบ ทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมัง อริยัญจะทังคิกังมัคคังทุกขุปัสสมคามินัง คือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์ เอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ นั่นแหละเป็นสรณะอันเกษม นั่นเป็นสรณะอันสูงสุด เขาอาศัยสรณะนั้นแล้ว ยอมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ อันธรรมยังภัทเทกรตคาทายโย ภารสุตตคาทายโยพนามาเส ภาราหาเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเนอ ภารหาโรจะปุคโร บุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังทุกขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ภารานิเคปานังสุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสีย เป็นความสุข นิขิปิตวาคารุงภารัง พระอริยะเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อันยังภารังอนาทิยา ทั้งไม่หยิบช่วยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสมูลังตัณหังอาปุยหา ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพุโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ หันธรรมยังพระเทกรัตคาทายโยพนามาเส อาติตังนานวาคมายะนะปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะติตัมปะหินันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัทธะตัทธะวิปัสสติ อาสังหิรังอาสังกุปปังตังวิทามานุพรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวกิจจมาตาปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพียรต่อมัจจุรา <coughs> ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตัง ตังเวภัทเทกระโตติสันโตอาจิกขเตมุนี มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกลียดคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้ จงเป็นพระวะปัจจัย เป็นนิสัยตามทรง ให้ข้าพเจ้า เกิดสติปัญญาญาณ ไวยชาญฉลาด ทุกภพทุกชาติ ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ สาธุ บัดนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้นั่งตั้งจิตสำรวมใจสักครู่หนึ่ง เมื่อสักครู่ไปเทศในงานศพ ก็ได้บอกกับทุกคนในงานศพว่า ท่านผู้ตาย คือแม่แจ๋วสัมมาอายุ 87 ปี พระพุทธเจ้าจะใช้คำกับคนที่เกิดนาน ว่าเป็นคนที่รู้ราตรีนาน คำว่ารู้ราตรีนาน ก็คือการได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเห็นพระอาทิตย์ตก มากครั้งกว่าคนอื่นๆเขา 1 ปี 365 ครั้ง 87 ปีคูณเข้าไปก็เป็นจำนวนมากมาย มากกว่าเราในคนวัย 48 เยอะทีเดียว รู้ราตรีนานคือเห็นว่าตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกในแต่ละวันนั้น ชีวิตก็มีแต่เรื่องวุ่นวาย ไม่มีอะไรยุ่งเกินคนอีกแล้ว ไม่มีอะไรวุ่นวายเกินมนุษย์ขี้เหม็นอีกแล้ว มีแต่ความวุ่นวาย กว่าจะหาข้าวหาอาหารกินได้แต่ละมื้อเช้าเพลบ่ายเย็นกลางคืนค่ำมืดดึกดื่น ก็หมดเวลากับเรื่องของการหากินไปไม่ใช่น้อย การที่ต้องเลี้ยงดูคนอื่นอีกมากมายสารพัด ลำพังตัวเองก็มีปัญหาในตัวก็มากมาย แล้วก็มีปัญหาของคนอื่นสุมมาประเดประดังไม่ใช่น้อย กว่าพระอาทิตย์จะตกดินในแต่ละวัน ก็รู้เรื่องราวในแต่ละวันเยอะได้เห็นเรื่องราวมาเยอะ กลางวันก็ว่าร้อนแล้ว เจอปัญหาสารพัดสารเพในแต่ละวันกว่าจะหมดวันก็สายตัวแทบขาด และกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นในตอนเช้า กว่าจะข้ามกลางคืนได้ แม้นจะนอนหลับไป ก็ยังเก็บเอาไปเป็นความฝัน บางคนก็ฝันร้าย บางคนก็ฝันดี ตื่นมาก็เสียดายความฝันว่าแม้ฝันดีเหลือเกิน บางคนก็รู้สึกกลัวฝันร้าย ไม่อยากจะหลับตาต่ออีกเลย กลางคืนแม้ตอนจะหลับก็รู้ราตรี รู้ว่าชีวิตนี้แม้ตอนหลับก็ยังเก็บเรื่องตอนตื่น ไปปรุงแต่งเป็นความฝันโดยธรรมชาติของจิต แล้วก็เริ่มต้นพระอาทิตย์ขึ้นอีกวันจนกว่าพระอาทิตย์จะตก กี่หมื่นกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งกว่าจะตายกันได้หนึ่งชาติ รู้ราตรีนานคือได้เห็นอะไรมากมายเหลือเกินในแต่ละวัน แต่บุคคลที่เป็นบุคคลฉลาดเป็นสัตบุรุษ ย่อมที่จะเห็นเรื่องราวต่างๆเหมือนกับเราทุกคน แต่เมื่อเห็นแล้ว ก็พิจารณาว่ามันก็มีแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเท่านั้นเอง อาตมาก็บอกกับพระลูกศิษย์เมื่อตอนเย็นนี้ว่า เมื่อพระอาจารย์ไม่อยู่วัดไปไหนอย่างไรก็ตามที ถ้าใครพูดอะไรถึงผมแบบไหนยังไงไม่ต้องมาเล่าให้ฟังนะ ไม่ขอรับรู้ เขาจะชื่นชมหรือเขาจะด่าทอเหน็บแนมเสียดสี ผมจะไม่ตำหนิคนที่ว่าผมสักคำ แต่จะตำหนิท่านว่ามาเล่าให้ผมฟังทำไม ผมจะตั้งใจไว้ว่า ใครเขาจะเสียดสีด่าทอ ใส่ร้ายอย่างไรก็ตามที เขาได้อ้าปากและลมมันออกจากปากเขาแล้วมันก็ระเหยขึ้นไป ออกจากปากไปนานแล้ว แต่ท่านก็มาเล่าให้ฟังอีก อย่างนี้ผมจะไม่ประทับใจในท่านเลย ไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องคนที่เขานินทาผมมาเล่าให้ผมฟัง เพราะผมก็ไม่ได้มองและคิดว่าเขาเก๊ แต่อาจจะเป็นเพราะสถานการณ์ตอนนั้น มีคนกำลังพูดถึงผมอยู่ กล่าวคำชื่นชมผมอยู่ และคนที่หมั่นไส้เขาก็ไม่ใช่คนเก๊ เพียงแต่อารมณ์นั้นก็รู้สึกหมั่นเคี้ยวหมั่นไส้ก็ใส่เสียหน่อยในขณะที่กำลังคุยกันอยู่ในวงสนทนา ผมก็จะมองเพียงแค่ว่า เป็นปรากฏการณ์ที่แม้เราเองก็เคยพูดแบบนั้นกับคนอื่นเหมือนกัน เมื่อบางครั้งเขาคุยถึงคนอื่นคนนั้นคนนี้ บางทีเราก็อยากจะคุยด้วย และบางครั้งเราก็รู้จริงบ้างไม่จริงบ้าง มันก็ทำให้เขาเหมือนคนไม่มีทางสู้ เขาไม่มีโอกาสมาอธิบายในสิ่งที่เราได้คุยกันในวงสนทนา เช่นเดียวกันเมื่อวันนี้ ท่านจะได้ยินใครมาเขาพูดถึงผมอย่างไร ผมจะไม่ว่าและตำหนิเขา แต่จะตำหนิที่ท่านมาเล่าให้ฟัง ขอให้เขาได้พูดไปเพียงอย่างเดียวเถิด บางอย่างไม่จำเป็นต้องรับรู้ทุกเรื่องก็ได้ ถ้ารู้แล้วมันจะทำให้ไม่สบายใจ เพราะเราก็ยังไม่ใช่พระอริยะพระอรหันต์อะไร จึงได้บอกไว้ว่า การรู้ราตรี ก็คือแต่ละวันที่ผ่านไปนั้น ก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีมันก็เป็นแค่ปรากฏการณ์ บุคคลที่เป็นสัตบุรุษแล้ว คือบุคคลที่พัฒนาตนแล้ว พระพุทธเจ้าสรรเสริญว่า บุคคลเหล่านั้น แม้จะเห็นทุกอย่างเหมือนกันกับเรา แต่เขาจะพิจารณาเห็นความเกิดความดับว่ามันก็มีแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสจริงจังที่ควรเก็บมาคิด และมาปรุงแต่งจนเป็นอกุศลในใจเป็นความทุกข์ สร้างภพแห่งทุกข์กันขึ้นในทุกวินาที หรือแม้แต่ ในปัจจุบันนี้ การตกนรกด้วยคำพูดของตนก็เป็นไปได้ง่าย บางครั้งการพูดออกสื่อไปไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น LINE เป็น YouTube เป็น Google ก็ตามที หรือแม้แต่การพิมพ์ลงไป จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้ และเมื่อได้พูดได้พิมพ์ลงไปแล้ว ที่ว่าเป็นกรรมใหญ่ก็เพราะว่ามันมีคนเห็นเยอะ และเมื่อมีคนเห็นเยอะจิตใจก็คล้อยตามได้ง่าย จากคำพูดของเราที่รู้ไม่จริงบางเรื่อง และไปพูดถึงเขาในบางกรณี ก็อาจจะเป็นกรรมใหญ่กรรมโต ด้วยการพูดออกไป แต่ถ้าจะพูดในเชิงวิเคราะห์ด้วยความหวังดี และให้คนเห็นสัจจะในสิ่งนั้น ก็พูดเถิด แต่ไม่พูดด้วยอคติด้วยประการใดๆ พูดเป็นลักษณะให้คนเห็นธรรม ให้คนเห็นสัจจะ ให้คนเห็นว่าคนหนึ่งคนเขาก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเขามีสิ่งที่ไม่ดี ก็หาวิธีให้เขาคายสิ่งที่ไม่ดีออกมา เราก็ไม่ได้ดีทุกส่วนไม่ได้ดีทุกมุม เขาก็เช่นเดียวกันและเราก็ไม่ได้ต่างจากเขา ดังนั้น ในแต่ละวัน เมื่อสักครู่ที่เทศในงานศพก็จึงบอกว่า กว่ายายจะมีอายุมาถึง87ปีก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่ต้องผ่านอะไรมาเยอะ และได้เห็นสัจจะของโลกมาเยอะว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ใดๆในแต่ละวัน ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนตก และพระอาทิตย์ตกจนขึ้น ก็มีแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จะอะไรนักหนากับเรื่องของโลก บัดนี้ ส่งทุกท่านได้เข้านอนเตรียมหลับพักผ่อน วันนี้ช่วงเช้า อาตมารู้สึกไม่สบายใจ ว่าเมื่อเช้าต้องไปบรรยายธรรมที่โรงเรียนเขาน้อยวิทยาคมเด็กๆและคณะครูนั่งรอยกันอยู่หลายร้อยชีวิต แต่ก็ไม่ได้ไป เพราะว่าถ่ายท้องหนักหลายรอบมากๆถึงขนาดกับต้องนั่งเฝ้าในห้องน้ำกันเลยทีเดียว แล้วก็อาเจียนอย่างหนักไม่ทราบว่าเกิดจากอาหารการกิน น่าจะเป็นจากเมื่อวาน ที่น่าจะฉันอาหารสิ่งนั้นเข้าไป รู้สึกทะแม่งทะแม่งว่าเหมือนกับจะหมดอายุ แล้วก็ปวดหัวเวียนหัวมากๆรู้สึกไม่ดีมากๆทีเดียว ก็จึงได้แจ้งไปทางคณะครูบอกว่าคุณครู ขอเลื่อนแบบกระทันหันได้ไหม คุณครูก็ใจดีบอกไม่เป็นไรค่ะ ดูวันไหนที่พระอาจารย์สะดวกดีแล้ว เด็กๆก็พร้อมที่จะฟัง ก็ต้องขออภัยไว้ผ่านสื่อตรงนี้ด้วย บางที่ก็เป็นแบบนี้ที่อาตมาก็ยกเลิกกระทันหันเหมือนกัน หรือบางวันไม่ได้นำโยมสวดมนต์ก็อย่าได้ตำหนิกันเลย บางวันก็ไม่ไหวจริงๆ เพราะแต่ละวันกว่าจะมาถึงเวลา สองทุ่มครึ่ง ได้ บางวันก็แทบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกัน จึงขออนุโมทนาวันนี้ที่ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันอีกคราวครั้งหนึ่งแล้ว ตั้งใจไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกันเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยคุณังอหังวันทามิ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญหลับนะโยมนะ เสร็จแล้วหลับเลย นอนลงไป นอนลงไป แล้วก็มือวางบนท้อง หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ จะภาวนาว่าพุทโธ พุทโธก็ได้ หรือจะไม่ใส่คำภาวนา หายใจเข้ารู้ออกรู้ หรือก็สวดมนต์ไปก็ได้ อิติปิโส สวากขาโต สุปฏิปันโน สวดไปจนหลับ นะ แล้วก็ตื่นพรุ่งนี้เช้า รู้สึกตัว ตื่นขึ้นมาปุ๊บ รู้สึกตัวปั๊บก็นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ให้เป็นคำแรกที่พูดพรุ่งนี้เช้า ฝากไว้เป็นการบ้านนะโยมนะ อนุโมทนาจริงๆ สำหรับญาติธรรมทุกท่าน สาธุ